สวัสดีครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในการใช้งานโปรแกรม AutoCAD นะครับผม จากตอนที่แล้วเราได้มาพูดคุย รู้จักเกี่ยวกับตัวโปรแกรม AutoCAD เบื้องต้นนะครับเราก็ได้ทำความรู้จักไปเกี่ยวกับส่วนต่างๆ ของทางตัวโปรแกรมแล้วก็ Workspace ที่เราจะใช้ในการทำงาน แล้วก็การนำ Workspace แบบ AutoCAD Classic นะครับเข้ามา Restore หรือว่านำเข้ามาติดตั้งใหม่นะครับผม ในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกัน ในตอนหัวข้อเกี่ยวกับ Workspace แบบ Drafting and Annotation นะครับผมเราก็จะมาทำการเข้าไปสู่ในหน้าของ พื้นที่ของการทำงานหรือว่า Workspace นะครับ โดยจะเข้ามาทาง Get Start นะครับมาที่ Start Drawing นะให้เราคลิกไปเลยครับหนึ่งครั้งครับ ทางโปรแกรมก็จะนำเราเข้ามาสู่ในหน้าของ Drafting and Annotation นะครับผม ถ้าท่านใดนะครับ ตอนที่ได้ลงโปรแกรมใหม่ๆ แล้วก็เปิดหน้า เพิ่งเปิด หน้าของ Workspace นี้ขึ้นมานะมันอาจจะมีพวก Pop up หรือว่า Dialog Box ต่างๆ ขึ้นมาก็ให้ทำการเคลียร์ออกให้หมดเลยนะครับ ให้ มันเห็นเป็นตัวเฉพาะของ Workspace ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ก็โอเคนะครับ พอจะเข้าใจนะครับผม ทีนี้เราจะเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในการอธิบายครั้งนี้เราจะมาทำความเข้าใจว่าในคำสั่งเครื่องมือคำสั่งใดหรือว่าเครื่องมือใดๆนะที่มี เครื่องหมายรูปสามเหลี่ยมเล็กๆนะห้อยท้ายอยู่หรือว่าอยู่ทางด้านข้างของคำสั่งหรือว่าเครื่องมือชนิดใดก็ตามนะก็แสดงว่าภายในเครื่องมือหรือว่าคำสั่งนะจะมีคำสั่งย่อยซ่อนอยู่ข้างในคำสั่งหรือว่าเครื่องมือชนิดนั้นนะครับ ให้เราทำการคลิกดูได้นะครับ นี่นะครับผมคลิกไปดูคลิกเข้าไปเลยนะครับผมนี่ครับมันก็จะปรากฏคำสั่งต่างๆ ที่อยู่ข้างใน คำสั่งหลักอีกทีหนึ่งนะเพื่อให้เราทำการเลือกที่จะนำมาใช้งานได้นะครับผมโอเคครับก็ออกจากโหมดตัวนี้ไปก่อนนะครับ ทีนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับส่วนแรกของ ตัวโปรแกรมก่อนนะครับ ทางมุมบนด้านซ้ายมือนี่นะครับผมในส่วนที่เราเห็นเป็นสีแดงเนี่ยเป็นรูปโลโก้ ตัว A นี่นะครับ ก็เราจะเรียกส่วนนี้ว่าเป็นแอปพลิเคชันเมนูนะครับ ก็ ข้างในนี้นะให้เราคลิกลงมาแล้วครับปุ๊บนี่ครับมันก็จะปรากฏเป็น ไฟล์ต่างๆนะครับ ที่ บรรจุอยู่ใน แอปพลิเคชันเมนูนี้นะครับ ก็เราลองมาสังเกตดูนะครับ ก็จะมี New Open Save Save As พวกนี้นะครับ ซึ่งก็เป็นในฟังก์ชันหรือว่าเครื่องมือที่เรา ใช้งานบ่อยๆนะครับ พวกนี้นะครับก็ เครื่องมือชนิดพวกนี้ ทางตัวโปรแกรมก็จะนำ เอาออกมาวางไว้ด้านข้างนอกนี้นะครับ เพื่อทำให้เกิดความสะดวกต่อผู้ทำงานนะครับ โดยที่ไม่ต้อง มาคลิกเข้าไปในส่วนของแอปพลิเคชันเมนูนะครับ โอเคครับผม พอจะเข้าใจนะครับ ทีนี้เราก็ออกจากคำสั่งนี้ไปก่อนครับ ก็มาดูในส่วนที่ ถัดมาเนี่ยนะครับ ที่ทาง โปรแกรมได้นำออกมาไว้ด้านนอกนะครับเราจะเรียกในแถบนี้ว่าเป็นแถบของ Quick Access Toolbar นะครับ ซึ่งก็จะมีนะครับ คล้ายๆกับข้างในของแอปพลิเคชันเมนูเนี่ยนะครับ แล้วก็จะมี New Open นะครับ Save Save As นะครับ ก็เป็นส่วนของเกี่ยวกับไฟล์นะครับ งานไฟล์ต่างๆนะฮะ ในส่วนของ Plot นี่ก็จะเป็นเกี่ยวกับการปริ้นงานนะครับ ซึ่ง เราจะเข้ามาทำงาน ในส่วนนี้ก็ต่อเมื่อเราจะทำการปริ้นงานเท่านั้นนะครับผม ก็ส่วนถัดมาก็เป็น undo กับ redo นะฮะ ในส่วนนี้ทุกคนก็เป็นที่ทราบกันอยู่ทั่วไปนะครับผม ถัดมาก็เป็นส่วนของ workspace นะครับ ก็จะเป็น ที่เนี่ยไอ้ตรงด้านท้ายก็จะมีรูปสามเหลี่ยมให้เราคลิกดูนะครับ ก็เป็น ที่รวม เกี่ยวกับคำสั่งที่จะนำเราเข้าไปสู่ในหน้า Workspace แบบต่างๆนะครับ ก็ ที่เราเห็นอยู่เนี่ยนะครับ แต่ว่าในตอนนี้เราจะมาพูดคุยกันเกี่ยวในหัวข้อของ Drafting and Annotation นะครับ ซึ่ง เราก็จะ stand by ไว้ตรงที่ Drafting and Annotation นะครับ ถ้าท่านใดต้องการสลับหน้าไป ใน Workspace แบบ AutoCAD Classic ก็สามารถที่จะมาเลือก คลิกที่ตรงนี้ได้นะครับ ก็ ทางตัวโปรแกรมก็จะนำไปสู่หน้าของ Classic นะครับผมโอเคครับ Start ไว้ที่ Standby ไว้ที่ Drafting and Annotation นี่ครับ คลิกไปครับ ถัดมาก็จะเป็นในส่วนที่เราเห็นนี่ครับ จะเป็นปุ่ม drop down ที่อยู่ด้านข้างนี้ฮะเราคลิกลงมาเลยครับผมนี่ครับเราก็จะเห็น คำสั่งต่างๆ ที่อยู่ด้านในของ drop down นี้นะครับ ก็สังเกตดูนะครับ ตัวฟังก์ชันหรือว่าตัวเครื่องมือหรือว่าคำสั่งที่มีเครื่องหมาย ติ๊กถูกอยู่ด้านหน้านี้นะครับ ก็แสดงว่า เราได้เปิดใช้ เครื่องมือชนิดนั้นอยู่นะครับ ผมก็สังเกตดูได้นะครับ ผมหรือว่าเราจะเรียกใช้เครื่องมือต่างๆ เราก็สามารถที่มาเลือกติ๊กถูกได้ตรงส่วนนี้ด้วยนะครับผม ที่ผมอยากจะแนะนำก็คือทางด้านล่างนี้ครับ ตรงเกือบท้ายสุดเนี่ยที่คำว่า show menu bar เนี่ยนะครับ ให้เราทำการติ๊กเลือกที่ตัวนี้อีกตัวหนึ่งครับผมเพราะเพื่อที่จะ เป็นการเพิ่มเครื่องมือขึ้นมาให้เราอีก แถบหนึ่งนะครับ ก็เป็นแถบ menu bar นะให้เราคลิกไปเลยครับผมนี่ครับผมมันก็จะปรากฏเป็นส่วนที่เราคลิกเพิ่มเข้ามานี่นะครับผม ส่วนถัดมาที่ด้านบนนี้อีกนิดนึงนะครับ ผมก็ส่วนตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นส่วนที่เรียกว่าแบบ title bar นะครับ ก็คือจะแสดงชื่อไฟล์ที่เราใช้งานอยู่ในขณะนั้นนะครับผม ถัดมาตรงส่วนนี้นะครับ ก็ คงเข้าใจกันนะครับเราก็จะละไว้ใน เป็น ส่วนของ ที่เราเข้าใจกันอยู่แล้วนะครับผมถัดลงมาในส่วนนี้ครับที่เราเห็นเป็นรูปต่างๆนี่นะครับเป็นรูปไอคอนต่างๆนี่นะทั้งหมดเลยนะครับ เราจะเรียกแถบพวกนี้ว่าเป็นแถบของ แถบ ribbon นะครับก็คือเป็นที่รวมคำสั่งของเครื่องมือที่ใช้ในการเขียนแบบ แล้วก็เป็น ที่อยู่ของคำสั่งต่างๆนะฮะที่ใช้ในการเขียนแบบเช่นกันครับผม โอเคครับ ถัดลงมา ตรงนี้ครับที่เราเห็นเป็นช่องเป็นตารางพื้นที่สีดำที่เรียงตัวกันอยู่ ในหน้าของ Workspace นี่นะครับ เราจะเรียก พื้นที่เหล่านี้ว่าเป็นพื้นที่ของการทำงานนะครับผมที่ตรงพื้นที่ของการทำงานเนี่ยตรงด้านมุมบนซ้ายนี่นะครับ ให้เราเอา เมาส์เนี่ยมาชี้ตรงส่วนแรกนะครับ มันก็จะขึ้นคำว่า Viewport Control นะครับ ก็จะเป็น ที่รวมเครื่องมือที่ใช้ในการควบคุม Viewport ก็คือควบคุมพื้นที่ในการทำงานนะครับ ก็ให้เราลองคลิกเข้าไปดูนะครับปุ๊บนี่ครับ มันก็จะปรากฏเป็น ที่อยู่ของคำสั่งต่างๆนะครับ ก็สังเกตเช่นกันครับ ก็ตรงด้านหน้าก็จะมีเครื่องหมายติ๊กถูกอยู่ ก็แสดงว่าเราได้เปิดทำการใช้งาน เครื่องมือชนิดนั้นอยู่นะครับ เช่นเนี่ยครับ เครื่องมือ ViewQ นะครับ ก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นรูป กลมๆ แล้วก็มี ตัวอักษรกำกับทิศทางบอกนะเราจะเรียกเครื่องมือชนิดว่า ViewQ นะครับ ก็จะเอาไว้สำหรับในการ แสดงหรือว่า แสดงมุมมองของการทำงานว่าเราต้องการเลือกที่จะดู อยู่ในมุมมองแบบไหนก็คือแบบ top แบบด้านข้าง แบบซ้ายแบบขวานะครับเราก็สามารถที่จะมาทำการคลิกที่ตรง ในส่วนนี้ได้นะครับแล้วก็ทำการคลิกไปหนึ่งครั้งทำการหมุนนะครับก็ แล้วแต่นะครับว่าเราต้องการที่จะ ไป ดูที่ในมุมมองในตรงส่วนไหนนะครับปุ๊บเนี่ยครับในที่นี้ หรือไม่เราก็สามารถที่จะมาควบคุมได้ที่ตรงในส่วนนี้นะครับ ตรงส่วนที่ถัดจาก Viewport Control นี่ครับเราก็จะมาทำการ ควบคุมได้จากตรงนี้นะคลิกไปหนึ่งครั้งนะครับก็แสดงว่าเนี่ยครับตอนนี้เรา Standby อยู่ที่ด้าน top นะครับหรือว่าต้องการเปลี่ยนมาเป็นที่ Bottom แล้วก็คลิกที่ตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนมาให้เลยนะครับ Bottom นี่ครับก็คือ ด้านล่างเนาะก็อย่างครับ left เนี่ยครับมันก็ เปลี่ยนให้เรานะครับลองทำการ ทดสอบดูได้ด้วยตัวเองนะครับ เพื่อจะได้ ทำความเข้าใจและเกิดความเคยชินในหน้าของ Workspace นะครับ ก็ right ครับผมก็โอเคครับ ทีนี้ผมจะกลับมาในส่วน โหมดของที่โปรแกรมเขาตั้งไว้ก็คือมุมมองด้าน top นะครับปุ๊บเนี่ยครับก็จะกลับมา ในส่วนของ มุมมองปกตินะครับ ส่วน ที่เห็นว่าเป็น 2D wireframe เนี่ยก็คือเป็นรูปแบบของลักษณะเส้นที่ เส้นของชิ้นงานที่เราได้ทำการ เขียนแบบนะครับผมซึ่ง ในส่วนนี้ผมก็จะใช้ใน โหมดของ ที่ทางโปรแกรมเขาได้ตั้งไว้ให้เรานะครับผม โอเคครับ ทีนี้ก็มาที่ Viewport Control อีกครั้งหนึ่งให้คลิกอีกครั้งหนึ่งนะครับ เราก็จะมาดูตรงส่วนที่เป็น Navigation Bar นะครับผม Navigation Bar ก็คือส่วนนี้นะครับที่ส่วนที่อยู่ทางด้านใต้ของ VQ นะครับ ในส่วนนี้ก็ จะเป็นที่รวมคำสั่ง เช่นคำสั่ง สักครู่นะครับคำสั่ง pan ก็คือ คำสั่งเลื่อนชิ้นงานไปทั้งด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่างนะครับโอเคครับผมจะทำการยกตัวอย่างให้โดยการผมสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาผืนหนึ่งนะครับผม นี่โอเคครับขออภัยฮะ นี่ครับผม โอเคครับปุ๊บนี่ครับเราก็ทำการสร้างสี่เหลี่ยมขึ้นมาผืนหนึ่งก็สมมุติว่าเอาแค่นี้นะครับผมปุ๊บนี่ครับผมทีนี้เราก็จะมาทำการ เลื่อนชิ้นงานนะครับชิ้นงานตัวนี้นะครับ เข้าไปในด้านที่เรากำหนดไว้ก็นี่ครับเวลาคลิกปุ๊บ ในโหมด pan เนี่ยครับก็จะปรากฏเป็นไอคอนรูปมือขึ้นมานะครับ ให้เราคลิกซ้ายค้างนะทีนี้เราก็ทำการ สไลด์ชิ้นงานหรือว่าเลื่อนไปครับด้านซ้ายด้านขวาด้านบนด้านล่าง หรือว่าตรงส่วนไหนของพื้นที่การทำงานก็ได้นะครับ ผมก็แล้วแต่ที่เราจะกำหนดนะครับ เสร็จแล้วเมื่อเราต้องการออกจากโหมดคำสั่งนี้ก็ให้เรามาทำการ คลิก กด ที่คีย์บอร์ดตรงปุ่ม Escape นะครับปุ๊บนี่ครับก็จะ กลับเข้ามาสู่ โหมดในการทำงานปกตินะครับผมถัดมาตรงถัดจากโหมด pan นี่ครับก็เป็นโหมดของซูมก็คือการย่อขยาย ชิ้นงานนะครับ ซึ่ง เราจะมาทำการ ซึ่งเดี๋ยวขออภัยนะฮะซึ่งในส่วนนี้นะครับก็ จะมี คำสั่งย่อยอยู่ด้านในอีกเช่นกันนะครับผมคลิกดูนะครับก็มีรูปแบบของการซูมอยู่หลายๆชนิดนะครับผมซึ่งเราก็สามารถที่จะทำการ ทดลองดูได้นะได้คลิกตรงนี้ครับตรงนี้ก็อยู่ ก็ยังไม่เกิดอะไรขึ้นก็คงลักษณะซูมเช่นเดียวกันนะครับก็ escape ออกไปลองมาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับปุ๊บ เราจะมาซูมลองซูมอนี่นะครับเนี่ยครับมันก็จะทำการซูมแบบนี้ให้เรานะครับหรือไม่เราก็ จะกลับเข้ามาสู่การซูมแบบที่ทาง ตัวโปรแกรมได้ stand by ไว้ให้เราก็คือ zoom extend นี้นะครับก็คลิกไปหนึ่งครั้งครับนี่ครับมันก็จะทำการซูมมาให้เราแบบนี้นะครับหรือเราจะใช้ ตรงลูกกลิ้งที่ตรงเมาส์ของเราเนี่ยทำการ กลิ้ง ออกเข้าออก เนี่ยครับก็จะเป็นการซูมได้นะครับซึ่งเราจะเรียกการ กลิ้งลักษณะแบบเป็นการ scroll mouse นะครับการ scroll mouse ก็เป็นการซูมอีกชนิดหนึ่งนะครับผม ในส่วนถัด ลงมานี้นะครับก็จะเป็นส่วนของการ orbit ก็คือการหมุนชิ้นงานก็จะทำงาน คล้ายๆกับลักษณะของ View Q ตัวนี้นะครับก็คือการหมุนดูชิ้นงานนะครับซึ่ง ปกติแล้วในงาน 2D จะไม่ค่อยได้ใช้เครื่องมือตัวนี้นะครับมันจะเอาไว้ใช้งานส่วนใหญ่จะไว้ใช้งานใน โหมดของ 3D หรือว่า 3 มิตินะครับก็ นี่ครับเราก็มาดูตรง drop down นะคลิกดูนะครับมันก็จะมีลักษณะการหมุนอยู่ 3 แบบก็ แล้วแต่ใครจะเลือกใช้แต่ตอนนี้ผมไม่ค่อยได้ใช้นะก็ให้มัน standby ไว้ตรงที่ Orbit ตามที่โปรแกรม กำหนดมาให้เรานะครับก็คลิกออกจากคำสั่งไปปุ๊บเนี่ยครับถัดลงมาก็เป็น คำสั่ง Show Motion ก็คือคำสั่งนี้จะเอาไว้ใช้ในการสร้าง งานสไลด์นะครับคือเมื่อเราได้ทำงานเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับเราก็จะมาทำการ สร้างเป็นสไลด์นะฮะที่จะเอาไว้ฉายเพื่อฉายให้ เพื่อทำการ present ให้ลูกค้าหรือว่าบุคคลอื่นได้ดูชิ้นงานที่เราสร้างนะครับเราจะสร้างเป็นสไลด์สไลด์ไปนะครับแล้วก็จะมาทำการเล่นหรือว่ามา play ในตรงส่วนนี้นะครับผมพอจะเข้าใจนะครับผมในส่วนของ navigation bar นะครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่ จะ ถ้าเกิดว่าเราไม่ต้องการที่จะ เราต้องการที่จะปิดเปิดคำสั่งที่อยู่ในหน้านี้เราก็จะมาทำการปิดเปิดที่ตรงนี้นะครับคลิกไปหนึ่งครั้งครับเช่น เราต้องการจะซ่อนของในส่วนของ VQ แล้วก็ ติ๊กถูกตรงนี้ออกนะครับปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะออกไปนะทีนี้เมื่อเราต้องการที่จะเรียกมันกลับมาเหมือนเดิมแล้วก็มาคลิกตรงนี้นะครับแล้วก็ติ๊กถูกให้มันปุ๊บนี่ครับมันก็จะปรากฏเป็น VQ มาให้เราเหมือนเดิมนะครับผมโอเคนะครับผมทีนี้เราก็นะครับลอง ทำการฝึกโดยการใช้ ลูกกลิ้งตรงเมาส์เนี่ยครับผมทำการ scroll เข้าออกนะครับเพื่อทำให้เกิดความเคยชินนะครับผม ในส่วน ลงมาข้างล่างนะครับผมจะตรงนี้นะครับผมจะขออนุญาตยกออกมาก่อนนะครับผมในกรณีที่ท่านใดได้ทำการลงโปรแกรมใหม่ๆนะครับเมื่อเราเปิดมาแล้วเราจะเห็นบางท่านนะครับอาจจะเห็นตัวแถบนี้นะทั้งแถบเราจะเรียกว่าแถบของ Command Line นะครับก็คือเป็นที่ใส่หรือว่าที่แสดงคำสั่งที่เราใช้ในการเขียนแบบนะครับก่อนที่เราจะทำการลงมือทำงานนะฮะเราจะต้อง ใส่คำสั่งลงในตรงที่ส่วน Command Line เนี่ยนะครับผมก็ถ้าท่านใดเปิดมาแล้วถ้าเห็นมันลอยอยู่ตรงนี้นะครับเราก็สามารถที่จะจัดให้มันลงมาอยู่ด้านล่างนะครับเพื่อที่จะให้เรามีพื้นที่การทำงานมากขึ้นนะก็ให้เราทำการเอาเมาส์เนี่ยครับ มาชี้ในส่วนที่ตรงจุดไข่ปลาตรงปลายแถบของ Command Line นะทำการคลิกซ้ายค้างนะครับแล้วก็ลากลงมาด้านล่างเลยครับผมลากออกมาให้มันแท็กกับ แถบด้านล่างนะครับมันเกิดเป็นรูป กรอบสี่เหลี่ยมแล้วก็ทำการ ปล่อยเลยครับก็ตัว แถบ Command Line ก็จะมา ลงมาอยู่ด้านล่างนี้ให้เรานะครับในกรณีอีกกรณีหนึ่งเช่นนี้นะครับถ้าหากว่าเปิดขึ้นมาแล้วในแถบของ Command Line จะปรากฏอยู่หลายบรรทัดนะครับเพื่อมันจะทำให้พื้นที่การทำงานของเราลดลงนะครับ เราก็จะมาทำการย่อในส่วนนี้ให้มันลงมาเพื่อเพิ่มพื้นที่การทำงานก็เอาเมาส์มาคลิกเอาเมาส์มาชี้ที่ตรงส่วน ตรงขอบด้านบนของแถบ Command Line นะแล้วก็ทำการคลิกซ้ายค้างเลยนะครับผมแล้วก็ลากลงมาครับทีนี้เราก็คาดคะเนด้วยสายตาก็คงประมาณสักให้มันเหลือสัก2บรรทัดนะครับแล้วก็ปล่อยครับก็เราก็จะได้แถบของ Command Line อยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับผม ในส่วนด้าน ล่างสุดของ จอนี่นะครับเราก็จะเห็นเป็นแถบคำสั่งต่างๆนะในแถบพวกนี้นะครับมาจนมาถึงตัวนี้นะครับเราจะเรียกว่าเป็นแถบของ Status Bar ก็คือเป็นในส่วนที่ว่าจะแสดงสถานะของการทำงานบอกสถานะของการทำงานว่าตอนนี้เราได้อยู่ในสถานะอะไรเช่นตอนนี้นะครับ เราอยู่ที่เราเห็นเนี่ยครับเราอยู่ในสถานะของ โมเดลนะครับคืออยู่ในหน้าของโมเดลนั่นนะพื้นที่การทำงานนะฮะเราจะเรียกต่อไปนี้เราจะเรียก พื้นที่ในการทำงานแบบนี้ว่าอยู่ model space นะครับผม ถัดจากตรงช่องของโมเดลนะครับก็จะเป็นส่วนของ Layout นะครับ Layout นี่ก็คือพื้นที่ที่เราจะเอาไว้แสดงก่อนการปริ้นงานนะครับผมก็หมายความว่า เราทำงานในส่วนของ Model Space เสร็จเรียบร้อยแล้วก่อนที่เราจะทำการปริ้นออกไปเนี่ยเราจะนำงาน ในส่วนของ Model Space เนี่ยเข้ามาจัดเตรียมไว้ในส่วนของในส่วนของ Layout นะครับเราก็จะทำการคลิกเข้าไปดูก่อนนะครับปุ๊บเราคลิกในส่วนนี้นะครับ นิดนึงครับก่อนที่เราจะเข้าไปสู่ในหน้าของ Layout นะครับเราสังเกตดูตรงโมเดลนะครับตอนนี้เราอยู่ในโหมดของโมเดลนะครับไอคอนตรงนี้มันก็จะปรากฏเป็นโมเดลเหมือนกันนะครับผม ต่อเมื่อถ้าเราคลิกเข้ามาตรงที่ Layout ปุ๊บนะครับผมนี่นะครับ ไอตัวไอคอนตรงนี้นะครับมันก็จะเปลี่ยนเป็น Paper ให้เรานะครับซึ่งทางหน้าของตัว Workspace เนี่ยครับมันก็จะนำเราเข้ามาสู่ในหน้าของ Layout นะครับก็คือในส่วนนี้นะครับให้เราทำการ scroll mouse ดูนะครับผมนี่ครับผมมันก็จะทำการขยายหรือย่อ พื้นที่ให้เรานะครับเพื่อที่เราจะนำงานจากในส่วนของ Model Space นะครับเข้ามาใส่ใน พื้นที่ของ Layout นะครับเช่นถ้าเราคลิกที่ตรงในส่วนของ Paper นะครับปุ๊บนะครับมันก็จะปรากฏหน้า ตาของตัว Model Space จะเข้ามาจัดเตรียมงานไว้ให้เราข้างในนะครับเพื่อที่เราจะได้ทำการ แก้ไขหรือว่าจัดชิ้นงานให้เหมาะสมกับส่วนของ Layout นะครับซึ่ง ในส่วนนี้เราจะทำการมาอธิบายเกี่ยวกับการตั้งค่าหรือว่าการนำงานเข้ามาใช้ในส่วนของ Layout นะครับก็โอเคนะครับลองทำการ scroll mouse ดูนะครับตรงนี้นะครับก็หรือไม่ก็สามารถที่จะมาใช้คำสั่งต่างๆเช่นเดียวกับในส่วนของ Model Space นะครับเราคลิกดูนะครับก็จัดวางชิ้นงานได้นะครับผมก็ออกจากคำสั่งก็เช่นเดียวครับ Escape ออกไปนะครับผม ถ้า เมื่อเราทำงานจัดวางชิ้นงานอะไรเสร็จแล้วนะครับให้เรามาคลิกที่ตรงโมเดลอีกครั้งหนึ่งก็ปุ๊บให้มันเปลี่ยนมาเป็น Paper ทีนี้เราก็ทำการ scroll mouse ดูนะครับก็นี่ครับมันก็จะเป็นการล็อกชิ้นงานนะครับเราก็ จะไม่สามารถเข้ามาทำการแก้ไขชิ้นงานที่อยู่ในส่วนของ Layout นี้ได้นะครับก็ ต่อเมื่อถ้าเรา คลิกเข้าไปอีกครั้งหนึ่งนะครับให้เกิดเป็นส่วนของโมเดลก็ เราถึงจะสามารถเข้ามาทำการแก้ไขในส่วน ด้านในของ Layout ได้นะครับผมโอเคนะครับผมก็ทีนี้ผมก็จะกลับมาในส่วนของ โหมดปกติก็คือโหมดของ Model Space นะครับผมปุ๊บนี่ครับผม โอเคครับในส่วนของ ไอคอนหรือว่าคำสั่งโหมดต่างๆในถัดมานี้นะครับผมจะขออนุญาตทำการยดยอดไปตอนหน้านะครับเพราะ จะพยายามบริหารเวลาให้ คลิปแต่ละตอนนะมีระยะเวลากระชับนะครับเพื่อจะได้ไม่ทำให้เกิด การเบื่อหน่ายในการรับชมนะครับซึ่งในตอนครั้งหน้าเราจะมาอธิบายในส่วนที่เหลือนะครับถ้ามีเวลาพอเราก็จะทำการ เริ่มการตั้งค่า ในการเขียนตั้งค่าเริ่มต้นในการเขียนแบบนะครับก็ สำหรับตอนนี้ก็ ขอยุติเพียงเท่านี้แล้วก็เจอกันใน ครั้งต่อไปนะครับก็สวัสดีครับผม